โอ้โหปลาเล็ดมาเป็นฝูงเลย <coughs> ฝูงเล็กไม่ใช่ฝูงใหญ่ สองสี่หกหกตัวเลย หกตัวเลย สวยงามมาก ตัวข้างหลังนี่ครึ่งโลได้อยู่นี่ตัวนี้ รอดูครับ ตัวนี้ใหญ่อยู่ ตัวนี้ใหญ่อยู่ตัวนี้ใหญ่อยู่ รอจังหวะก่อน หืมไม่โดนครับ พาด ตัวนี้ประมาณโลกว่านะนี่ตัวเนี้ย โอ้โห เฮ้ย ไม่โดนได้ไงเนาะ น่าจะข้ามหลังอะน้ำมันใสอะทุกคน เออ ไม่โดนครับไม่โดน ตัวนี้น่าจะมีโลกว่า อือหือ เสียดายมากเลย โอ้โห ครับก็ต้องสวัสดีพี่ๆน้าๆน้องๆทุกคนเลยนะครับเนาะ สำหรับหมายแรกครับผมก็เดินออกมาแล้วนะครับหลังจากที่ เรายิงไม่โดนนะครับทุกคนเพราะว่า หมายนั้นนะผมไปเคยไปไปอันนี้คือเป็นหมายที่ผมไปซ้ำกับหมายมันก่อนนะครับทุกคน แต่ว่ามันเจอแต่ตัวเล็กอะทุกคนตัวใหญ่ไม่เจอเลย ก็พอเจอตัวนั้นก็ ยิงไม่โดนอีกครับทุกคน พอยิงไม่โดนอ่ะปลามันจะไม่กลับมาเลยนะครับ ผมก็เลยว่าจะเดินย้ายไปดูอีกจุดหนึ่งเลยแล้วกันนะครับเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาด้วยครับเพราะว่าวันนี้ผม เวลาไม่ค่อยเยอะด้วยทุกคน ก็จะเป็นฟิลแบบเข้าเดินในป่าอย่างนี้เลยนะครับนี่ ในป่าแบบนี้เลย นี่ครับทุกคนนี่ แล้วก็เดินเลาะไปดูกันนะครับเนาะ ไปครับทุกคนไป เดี๋ยวเราก็เดินเลยเดินลุยไปเรื่อยๆเลยครับ เดินไปดูนะครับว่า อีกจุดนึงจะเป็นยังไงนะครับเราก็ต้องมาลุ้นดูกันนะครับเนาะ ไปครับเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆกันเลยแล้วกันนะครับผม ครับทุกคน หมายนี้ก็เป็นอีกหมายหนึ่งนะครับ ที่ผมเองก็เคยมาบ่อยนะครับเนาะ เมื่อประมาณเกือบปีที่แล้วครับ ซึ่งจะเป็นต้นมะขามเทศต้นนี้เลย ซึ่งแต่ก่อนผมก็มาขึ้นบ่อยนะครับเนาะ ผมก็ไม่ได้มานานแล้วนะครับ ทุกคน มาเดี๋ยวเรามาดูจุดที่สองกันนะครับ ว่ามันจะเจอตัวหรือไม่นะครับเนาะเพราะว่า จุดแรกเราก็พลาดไปแล้วนะครับ ทุกคนไป เดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนนี้แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกัน อีกทีข้างบนเลยนะครับ ว่าหมายหมายนี้จะเป็นยังไงนะครับ โดนแล้วกระสูบยักษ์ กระสูบยักษ์ อย่าอย่าคลองเด้อ โอ้โหกระสูบยักษ์ อุ้ยพันแล้ว โอ้โห หลุดไหมหลุดไหม กระสูบยักษ์ครับ โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้หลุดไหมหลุดหลุดหลุดเอาแล้วหลุด หลุดมา กระสูบยักษ์ โอ้ยเห็นสามตัวสี่ตัวเลย ผมเลือกตัวนี้แหละ เลือกไม่ถูกเนาะมันมาแบบ สามตัวสี่ตัวเลยทุกคน โอ้ ขาวข้างล่างนั่นน่ะ เอาไงดีเนาะ ยังยังไม่ค่อยอยากให้ไหมมันแตกครับทุกคน ผมยังไม่อยากให้ไหมมันแตกอะ แต่มันเป็นตอไม้อย่างเดียวตรงนี้ งานนี้คงต้องได้ลงอะไร น้ำก็ไม่น่าลึกเท่าไหร่ครับตรงนั้นนะ เดี๋ยวมัดไว้ก่อนเนาะ นั่งดูสักครู่ก่อน มัดไว้ก่อนแล้วกันนะครับ อืมมัดไว้ก่อนมัดไว้ก่อน ตัวขาวโบ้เลย ครับทุกท่าน ผมเห็นสามตัวใหญ่ๆนะ ว่ายแต่ว่าผมเลือกไม่ถูกอ่ะ ผมก็เลยยิงแบบไม่ต้องเล็งเลย สาดไปในกลุ่มนั่นแหละ เผื่อมันทะลุเนาะ แต่มันไม่ทะลุครับ โดนอยู่นะครับนู่นหัวขาวนู่นนะว่ายว่ายน้ำอยู่นู่น ไม่รู้กล้องจับได้เปล่า อยู่นู่นนะ ผมว่าผมเอามัดไว้ก่อนแล้วกันนะครับเนาะ เพราะว่าถ้าเรายิงซ้ำอ่ะ ตรงนี้ต้นไม้มันล้มอ่ะทุกคน ถ้าเรายิงซ้ำอ่ะผมว่า ก็คงจะต้องเสียลูกดอกเหมือนกันนะครับผมก็เลยว่า เดี๋ยวมัดไว้ก่อนแล้วกันนะครับได้แต่หวังว่าตัวเงินตัวทองคงไม่มานะครับ เพราะผมแสดงลูกไอ้ standby ลูกดอกไปแล้วแหละถ้าเกิดตัวเงินตัวทองมาแล้วก็แค่ยิงไล่ครับเนาะ ก็ได้แต่หวังว่ามันคงจะกลัวด้วยครับ ก็ยังไม่อยากลงครับหมายมันค่อนข้างสวยทุกคน ถ้าลงอะหมายแตกร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ผมก็เลยว่ายังไม่ลงครับเดี๋ยวเราลองนั่งดูต่อนะครับเนาะหลังจากที่เราพลาดปลาแรดไปแล้วนะครับเนาะ ก็เราย้ายมาหมายใหม่นี่ก็ถือว่าสวยเหมือนกันครับมาเดี๋ยวลองนั่งดูต่ออีกสักครู่นะครับ เฮ้ยตัวเงินตัวทองมา ปลาผมยังอยู่ข้างล่างเลยเขาดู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 ข้างล่างนั่นทุกคนเห็นไหม ต้องรีบไล่ก่อนอุ้ยเดี๋ยวงานเข้าเดี๋ยวงานเข้า โอ้โห มันมามันมามันได้กินแน่นอนอ่ะ ครับทุกคน ผมเพิ่งขึ้นยางยังไม่ถึงสิบนาทีเลยนะครับ ตัวเงินตัวทองมันมาแล้วครับ ผมรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย <laughs> เออตัวนี้ยังไม่ใหญ่นะตัวนี้ประมาณน่าจะแค่เกือบเกือบสิบโลอ่ะ ถ้าเป็นไอ้รุ่นยี่สิบกว่าโลนะไอ้พวกรุ่นนี้มันไม่กลัวคนเลยนะมันมาถึงมันหยิบไปเลยนะ ผมเคยมีหลายๆคลิปอยู่นะที่มันมาแล้วมันผมไล่ไงมันก็ไม่ยอมไปแต่ว่าดีนะผมยกปลาที่สูงอ่ะแต่อันนี้มัดไว้ เดี๋ยวเราจะอดนะครับทุกคน เนาะ ผมว่าที่ทิ้งไว้นานน่ะพวกตัวเงินตัวทองจมูกเขาดีมากครับทุกคนเนี่ยผมทิ้งยังไม่ถึงสิบนาทีผมว่าน่าจะแค่ห้านาทีไหลมาตัวนึงเนี่ย ผมว่าเดี๋ยวผมลงไปเอาแล้วกันนะครับเนาะหมายแตกก็ช่างมาเถอะนะครับไปเดี๋ยวเราลงไปก่อนก่อนที่เราจะแห้วนะครับผม ไปครับเดี๋ยวเราลงไปเอาปลาก่อนนะครับก่อนที่ตัวเงินตัวทองจะมานะครับผมไป ครับทุกคน อยู่ข้างล่างนี่เลยนะครับ ตรงนี้น้ำน่าจะลึกไม่น่าเกินสามเมตรครับทุกคน พันอยู่ข้างล่างอยู่ใต้ ไม้ล้มนี่เลยครับเนาะ งานนี้เราก็ต้องเปียกน้ำนะครับเนาะเพื่อลงไปเอานะครับ ก่อนที่ตัวเงินตัวทองจะมาครับทุกคนไป เดี๋ยวเราลงไปเอากันนะครับตัวนี้ผมดูจากลักษณะแล้ว ไม่น่าใหญ่มากนะครับตัวนี้ครับน่าจะประมาณมีโลโลหน่อยๆน่าจะได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราถอดเสื้อลงไปลุยกันเลยแล้วกันนะครับเนาะ ก็ไม่อยากแห้วครับเพราะว่า เราก็ยิงปลาแรดไม่โดนแล้วนะครับเนาะ ตัวนี้ก็เป็นปลากระสูบด้วย กระสูบยักษ์ของอร่อยด้วยครับทุกคน เดี๋ยวเราลุยน้ำไปกันเลยแล้วกันครับ เจอสามสี่ตัวครับ ช่วงนี้มันอากาศมันเย็นครับมันหนาวทุกคนหนาว แต่ว่าเราก็ต้องลุยน้ำไปเอานะครับ ตรงกลางนู้นเลย ไปเดี๋ยวเราลุยกันครับผม งานนี้ผมเปียกน้ำแล้วนะครับ โอ้โห โอ้โห ใจเลย โอ้โห โอ้ ได้แล้วทุกคน สุดยักษ์ น่าจะมีโลกว่าได้เลยครับตัวนี้ อย่างน้อยก็โลสองโลสามน่าจะได้อยู่นะครับ โอ้ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปเคลียร์ปลาข้างบนนะครับผม ครับ ผมก็โห ได้ปลากระสูบยักษ์นะครับ ตัวนี้โลกว่าๆได้สบายครับตัวนี้ครับ ดูครับ โอ้โห ปลากระสูบผมเห็นมาสามตัวสี่ตัวนั่นแหละที่เห็นกันด้วยตานะผมก็ไม่ได้เล็งนะผมยิงไปใส่ฝูงนั้นเลยเพราะว่ามันมาเรียงๆกันอ่ะผมก็คิดว่า เผื่ออาจจะทะลุเนาะ ก็เลยยิงไปเลยครับยิงเสี่ยงโชคไปเลยโอ้โหโดนใต้ท้องนิดเดียวนะครับนี่ผมว่าถ้าผมดึงแรงกว่านี้ผมอาจจะไม่ได้ตัวนะครับเนาะ ไปครับเดี๋ยวเราก็กลับเอาไปชั่งที่บ้านแล้วก็ตัวนี้ผมว่าผมจะเอาไปย่างเกลือให้ลูกๆผมกินนะครับเนาะเพราะว่ามันอร่อยมากทุกคนไป เดี๋ยวเรา หมายแตกกันนะครับเราก็เอาแค่ตัวเดียวนะครับเนาะ เดี๋ยววันหลังเราก็ค่อยมานั่งเฝ้าใหม่นะครับ สำหรับที่นี่ครับปลากระสูบยักษ์แบบนี้นะครับ ผมบอกแล้วว่าบันเทิงมากครับ ไปครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปชั่งที่บ้านนะครับ ครับทุกคนผมก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ กับเจ้าปลากระสูบใหญ่นี่เลยนะครับเนาะ มาเดี๋ยวเราเรามาชั่งดูกันนะครับผมว่าน่าจะมีสักหนึ่งกิโลหนึ่งกิโลสี่ขีดแล้วกันนะครับเนาะเดาถ้าเป็นอย่างน้อยนะครับเนาะ ซึ่งใหญ่ไม่เท่าตัววันนั้นแน่นอนครับมาเดี๋ยวเราลองชั่งดูเลยนะครับ กิโลเข้าใกล้หน่อยนะครับผม อึ๊บเดี๋ยวลองชั่งดูนะครับ เท่าไหร่เนาะ โอ้โห หนึ่งจุดเจ็ดกิโลเลยนะครับตัวนี้ ถือว่าคุ้มค่าอย่างยิ่งเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาเขาย่างเกลือเลยแล้วกันนะครับเนาะผมจะเอาเครื่องในออกแล้วก็ทาเกลือแล้วก็เดี๋ยวก็ย่างกินในบ้านนี่แหละครับเนาะเพราะว่าเดี๋ยวผมก็ต้องรอให้ลูกๆกลับมาครับเดี๋ยวก็จะทำเมนูย่างกินอร่อยๆทุกคนดูนะครับยังไงก็รอชมดูแล้วกันนะครับผม ครับแล้วก็เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนี่ โอ้โห ปลากระสูบยักษ์
แล้วก็ ตัวนี้ตัวปลา
โอ้มามามาลงมาลงมากินมานั่งก่อน
แล้วก็ตัวนี้ปลา
ปลาย่างลูกปลาย่างลูก
ปลาย่างเรากินหน่อย
โอ้มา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 ถ่ายวีมามากินปลาก่อนลูก
กินปลา
มากินปลาก่อนมากินปลาก่อนกินปลาก่อนโอเคนั่งลงนั่งลง
แล้วก็อยากกินปลา
เดี๋ยวพ่อทำให้ลูกพ่อทำให้ โอ้หอมมากเลยหอมมากเลยเดี๋ยวพ่อเป่าก่อน
กินกินกินเนี่ย
อืม อืม
เอาไว้
อืมอืมอืมเอาไว้
แล้วก็มาเอาไว้ด้วย
อืมอืมอืมอร่อยอร่อยพ่อแกะให้อร่อยพ่อแกะให้
จะกินนะจะกินจะกิน
ปลากระสูบย่าง หอมมากเลยนะครับทุกคน
ไม่จะกินจะกินอ่ะ
โอเคพอเช็คแล้วไม่มีมันกระดูกลูก อืมอืม กินเอาคำนึง พอไว้นี่นะ ตัวนี้ก็น่าจะกินพรุ่งนี้อีกเช้าหนึ่งเลยนะครับทุกคน
จะกินจะกินจะกินอ่ะ
เดี๋ยวกินนะลูก
มาเว้ย
ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ
เอ้ย เอาเว้ย
ที่ติดตามผลงานของผมและลูกๆเลยนะครับผมพ่อเป่าไว้นี่เป่าไว้นี่ ปลาธรรมชาติอร่อยมากเลยนะครับทุกคนอร่อยจริงๆครับผมการันตีว่า ปลาธรรมชาตินี่โอ้โหสุดยอดเลย โคตรอร่อยเลยทุกคน นั่งลูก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 พ่อพ่อพ่อแกะปลาให้แกะไปก่อน
แล้วก็
ไปก่อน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 เออเดี๋ยวค่อยดูลูกเดี๋ยวค่อยดูอืมเดี๋ยวค่อยดูค่อยดู
อยากกินกัน
เก็บก่อน
อ่า
เออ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 เอาอืมอืมอืม
แล้วก็ อยากกินปลานะ
อืม
แล้วก็กินปลา
อืมอืม เออกินเลยกินกินเลยลูกกินเลยลูก กินข้าวก่อนลูกกินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยดูไม่งั้นเดี๋ยวพ่อไม่ให้ดูเลยนะงั้นพ่อจะยึดโทรศัพท์เลยนะลูก
อ่า งาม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 
เออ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  เออวางไว้ก่อนวุ่นวุ่นหน่อยนะครับทุกคน
อ่า อ่า
เอากินข้าวก่อนกินข้าวก่อนเดี๋ยวพ่อแกะปลาให้ลูกพ่อแกะปลาให้ลูก
ตุ๊ต่อ
อือร่อยมากเลยเจ้าดื้อชอบด้วยครับ
เอาแม่มีแต่รอบก็อันมีแต่รอบ
อืมอืมอืม เจ้าดื้อชอบด้วยเลยนะครับสำหรับปลาธรรมชาติเนี่ยครับทุกคน
อืม
อืม
ไม่ได้มึงแต่รอบอืม
อืมอืมอืม ครับผมก็กินไปกับลูกๆเลยนะครับเนาะ สุดยอดมากทุกคน อืม กินคู่กับลูกโดด อืม พ่อแก่ลูกนั่งเลยนั่งเลยพ่อแก่
สวย
เขาบอกว่ากินปลาแล้วฉลาดนะครับ ก็เอาปลาให้เด็กๆกินนะครับเนาะเดี๋ยวเขาโตขึ้นเขาจะได้ฉลาดนะครับเอ้ากินเลยลูกอืม อืมอร่อยอร่อย
ไม่
ตัวนี้ก็ผมน่าจะกินเย็นนี้กินไม่หมดหรอกครับ
นั่นน่ะ
ก็ไว้กินพรุ่งนี้เช้าครับอีกครึ่งหนึ่งครับเนาะ คลิปนี้ก็ถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะครับทุกคน
เฮ้ย ไม่ไหวว่ะ
คลิปนี้ถือว่าคุ้มค่ามากเลย
อะไรอยู่
เสียดายนะครับยิงปลาแรดไม่โดนครับเนาะ
เร็ว
สำหรับปลาที่นี่ครับ ที่นี่ครับบางทีเขาก็เรียกปลาบ้านะครับทุกคน ตอนผมถือกลับเขาบอกปลาบ้านี่ครับเนาะ ก็บางคนเขาก็เรียกว่าปลาบ้าครับบางคนเขาก็เรียกปลากระสูบครับเราก็ขึ้นอยู่กับแต่ละท้องที่ครับ อร่อยอร่อย อืมอร่อยมากเลย
เดี๋ยวรู้ไหมอ่ะ ที่เกิดอ่ะ ที่
ครับก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามผลงานของผมและลูกๆด้วยนะครับเนาะผมก็อาบน้ำอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วครับเดี๋ยวก็เอา
ที่เหม็น โอ้เยอะ
ลูกๆกินข้าวเสร็จก็จะเอาเขาอาบน้ำก็เอาเขานอนนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าผมจะไปตรงไหนก็รอติดตามดูทีแล้วกันนะครับเนาะคลิปนี้ผมและลูกๆก็ลาแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและลูกๆเลยนะครับทั้งใน YouTube Facebook ได้เลยนะครับคลิปนี้ลาแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะกินปลากันต่อเลยนะครับผม สวัสดีครับ กินปลาลูกกินปลาก่อนกินปลาก่อน